ใครมีปากก็ว่าไป ใครมีใจก็ทำเอา ถึงเรามีปากก็อย่าไปว่าเขา ใครเขาจะว่าเรา เราก็ไม่สนใจทำต่อไปก็ดีนะโยม เวลาของชีวิตเหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวไม่นานนักเราทุกคนก็จะตายจากกันไป อย่าเสียเวลาที่จะเอาปากไปว่าใครเขา วันนี้ใครมีปากเขาก็ว่าไป นะเราอาจจะไม่ได้ดีในสายตาของใครสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร นะเราก็ดีในความรู้สึกเท่าที่เรารู้สึกว่าเรากำลังทำอะไร มันจะเกิดประโยชน์แบบไหนอย่างไร ไม่มีใครรู้ตัวใครเท่ากับตัวของคนคนนั้นเอง เรากำลังทำอะไรเรารู้ดี ปากของใครก็เป็นเรื่องปากก็เป็นธรรมดา ใครมีปากก็พูดไป ใครมีใจก็ทำใจ ถ้าหากว่าเรามีปากแต่เรามีใจ มีทั้งปากมีทั้งใจ ก็อย่าเอาปากไปว่าใคร เอาใจมานั่งทำใจดีกว่าว่ามีใครบ้างที่ไม่ถูกนินทา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกนินทาเสียยับเยินไปหมด พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ถูกนินทายับเยินไปหมด มีใครบ้างที่ไม่ถูกนินทา ทำก็ถูกด่า ไม่ทำก็ถูกด่า งั้นทำดีกว่าตอนถูกด่ายังมีอะไรทำ เวลาของชีวิตเหลือนิดเดียวเอง มาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ให้ใจดวงนี้ได้ลดอัตตาตัวตนได้มากที่สุดก่อนหลับตาตายลงไปจากโลกนี้ จะดีกว่าที่จะใช้ปากไปนินทาใครๆเขา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ